หลังจากได้ลองเจ้าตัวนี้นะครับผม Sound Blaster G8 ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนเขาก็จะเรียกว่าเป็น external sound card นะเป็น sound card ที่แยกออกมานะครับ แต่ว่าสมัยนี้ตามสมัยนิยมเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่า DAC กันนะ <laughs> ตามยุคเดี๋ยวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าตื่นตะลึงนะครับผม เพราะว่าตอนที่ได้มาเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะ แล้วก็ ไม่ได้มีความคาดการณ์ว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับผม แต่ว่าหลังจากที่ลุงแมวได้ลองเสียบกับตัว PlayStation 5 นะ แล้วก็เสียบกับหูฟังของ Creative เองนะครับ Zen Hybrid SXFI เนี่ยนะครับ เสียบผ่านสายเสียง 3.5 แล้วก็เปิด Boost นะ โห ก็ต้องบอกว่าประทับใจเลยนะ แบบอึ้งไปเลยนะครับ เพราะว่าเสียงมันมาเต็มมากนะ มันไม่ได้มาแบบขยายให้มันดังขึ้นเฉยๆนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็แบบเปิดได้ดังสุดๆอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไปถึงขนาดที่ว่าความแน่นคืออะไรอะลุงแมวคิดอย่างนี้นะว่าความแน่นของเสียง ความมาเต็ม ความอิ่มของเสียง คือมันทำให้รู้เลยว่าไม่ได้เล่นกับพวกแอมป์พวกนี้เท่าไหร่ในหลังๆเนี่ยก็เล่น PlayStation แล้วก็เสียบหูฟังแบบไร้สายธรรมดาเนี่ยนะ หรือว่าต่อให้มีสายเนี่ยก็เสียบจากตัว PlayStation เองนะครับ คือไม่ได้ผ่านเครื่องขยายอะไรมากเนาะ การที่มีแอมป์เนี่ยผ่านเรียกว่าแอมป์ได้ไหมผ่านตัว external sound card แบบนี้โหมันให้เสียงที่แบบว่าอิ่มมากๆนะ อิ่มแบบมาเต็มแบบแน่นวิ่งสุดๆ อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ ตื่นเต้นเลยนะ เล่นปุ๊บแล้วก็รู้สึกโหมันทำไมเจ๋งขนาดนี้นะครับ มันเจ๋งตรงที่ว่า Creative คราวนี้เขาไม่ได้ทำเฉพาะเหมือนกับเป็น external sound card สำหรับตัว PC หรือว่าคอนโซลเท่านั้นนะ แต่ว่ามันออกไปทางกึ่งๆ อเนกประสงค์นะครับ สามารถใช้ต่อกับทีวีได้ด้วยนะ การมี external sound card หรือว่า USB DAC เพิ่มเข้ามา 1 ตัวในระบบ เล่นเกมของเราเองเนี่ยนะ มันทำให้เสียงหูฟังราคาย่อมเยาเนี่ยมันต่างออกไปอย่างรู้สึกได้นะครับ โอ้ เรื่องนี้น่าสนใจมากนะ ก็เดี๋ยวมาดูที่ตัวเครื่องกันก่อนนะครับ Sound Blaster G8 เนี่ย หลายๆคนพอเห็นพวกตัว Sound Card อะไรแบบนี้จะค่อนข้างกลัวๆนิดนึงนะ เพราะว่าดูมันจะมีความซับซ้อนนะครับ ก็จริงๆมันไม่มีอะไรเลย มันเรียบง่ายมากเลยนะครับ พอเห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ย หลายคนก็สงสัยว่าแล้วจะใช้ไฟยังไงใช่ไหม ไม่มีตัวปลั๊กมาให้นะครับ อันแรกเลยก็คือตัวปลั๊กเนี่ยเราต้องเสียบที่ USB 1 นะครับ USB-C 1 นะ ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะเป็น DC มาให้ด้วยนะครับ ก็คือสามารถเสียบ USB 1 เนี่ยนะ แล้วก็อย่างเช่นลุงแมวเนี่ยเอาเสียบกับตัว PlayStation 5 นะครับ พอร์ต USB-C เนี่ยก็ไฟก็ติดขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ก็จบนะ หรือว่าถ้าใครไม่ได้เอาเสียบกับ PlayStation 5 หรือว่าไม่ได้เอาเสียบกับ PC นะ ก็สามารถเอาเสียบกับปลั๊กนะครับ ปลั๊กก็คือตัวอะแดปเตอร์นะ อะแดปเตอร์ปลั๊กแบบที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือธรรมดาเนี่ยก็เสียบได้เหมือนกัน ก็ไฟก็เข้าแล้วนะครับ หน้าที่ได้ทั้งการส่งสัญญาณนะครับ ตัว USB-C 1 เนี่ยนะ แล้วก็ชาร์จไฟไปด้วยได้นะครับ ส่งไฟมาให้ด้วยได้นะ แล้วไม่เท่านั้นนะ ยังสามารถ ต่อ USB-C 2 ได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็จะสามารถที่ใช้อย่างเช่นนะโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้กับโน้ตบุ๊กก็ได้นะผ่านตัวพอร์ตตรงนี้นะครับผม ความเด็ดของเขาเนี่ยคือมันมี HDMI ARC มาให้ด้วย ถ้าเกิดใครจะเอาไปใช้กับทีวีก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วความเด็ดอีกอันหนึ่งก็คือว่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะขับไม่ไหวนะ เพราะว่าเขามีโหมดมาให้เลยนะครับ ก็สามารถปรับได้ว่าเราจะออกหูฟังนะหรือว่าออก speaker นะครับ ถ้าใครมีพวก Active Speaker นะครับลำโพง เช่นลำโพงตั้งโต๊ะคอมนะ หรือว่า soundbar แม้แต่จะเป็นชุดใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็สามารถเสียบตรงนี้ได้นะ ผ่านตัว Line Out นะครับ 3.5 มิลลิเมตรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ HDMI ARC เนี่ยนะครับ ถ้าผ่าน ARC เนี่ยวิธีการต่อก็จะง่ายมากนะเราก็ต่อทุกอย่างเนี่ยเข้าไปที่ตัวทีวีหมดเลยนะ ทั้ง Play 5 Xbox Nintendo Switch เนาะแล้วก็เสียบตัว HDMI ARC นะครับจากทีวีเนาะมาที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เสียบไปที่ตัว Optical Out ก็ได้นะ เพื่อที่จะไปเสียบกับตัว Soundbar แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ก็สะดวกดีนะครับ แล้วเขายังมี Optical In ด้วยนะ เผื่อใครอย่างเช่นเล่นกับ PlayStation 4 นะครับ ก็สามารถใช้เป็น Optical In เข้ามาก็ได้นะ ข้างหลังนะยังมี Line In ด้วยนะครับ แล้วก็ Line Out ด้วย ก็พูดง่ายคือพอร์ตเนี่ยมาครบเลยนะทำให้เราต่ออุปกรณ์ได้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าใครกลัวงงนะไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าในคู่มือมีรูปมาให้อย่างละเอียดเลยนะ แล้วก็ความเป็นไปได้ในการจะเอาไปเล่นเนี่ยเยอะมากนะครับ มันเป็นได้ตั้งแต่คล้ายๆกับแอมพกพานะ DAC พกพาเล็กๆนะครับ สายอัดเสียงนะก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ หรือว่าไปได้ถึงขนาดเอาไปต่อกับเครื่องเล่นเกมนะ ต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ใช้ตัวลำโพงตั้งโต๊ะกับคอมพิวเตอร์นะ แล้วก็ไปได้ถึงขนาด home theater เล็กๆนะครับ ก็สามารถทำได้เลยนะ แล้วก็กำลังขับเนี่ย เท่าที่ลุงแมวลองมากับหูฟังเนี่ยเหลือๆเลยนะครับผม ก็สามารถปรับ gain ได้นะ เป็น low กับ high นะครับ ซึ่งลุงแมวใช้หูฟังแบบครอบหูเนี่ยนะ ของตัว Creative Zen Hybrid SXFI เนี่ย driver มันน่าจะ 40 หรือ 50 มิลลิเมตรนะครับ ก็เหลือๆนะครับ driver size ขนาดนี้นะ แต่ว่าขับได้สบายมากนะ ถ้าใครมีหูฟังแล้วรู้สึกว่ามันขับไม่ได้นะครับ ตัวนี้มี High Gain แล้วก็ Low Gain มาให้ด้วยนะ DAC นะที่เน้นเล่นเกมเป็นหลักนะครับ ก็จะมีด้านซ้ายสามารถปรับ balance ได้นะครับ ระหว่างเสียงเกมนะกับเสียงพูดคุยนะครับของเพื่อนในทีมนะครับ ก็ปรับตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็ปรับด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นตัว volume อันใหญ่นะครับ ก็สามารถปรับปุ่มได้ ซึ่งลุงแมวปรับไปไม่ถึงครึ่งนะ ก็ดังจนทนไม่ไหวนะครับ อันนี้ขนาด low gain นะ การใช้กับหูฟังเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับ โอเคมากมายนะ ด้านหน้านะครับจะมีตัวพอร์ต เป็นไมโครโฟนให้นะครับ แล้วก็ตัวหูฟังให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเอาไปใช้ cast เกมก็ได้นะก็เราก็เสียบหูฟังตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เสียบไมโครโฟนไว้ ซึ่งอย่างเช่นในเคสลุงแมวเนี่ยลุงแมวลองเอาเสียบกับตัวไมโครโฟนที่เป็นไร้สายของลุงแมวนะก็สามารถใช้ได้เลยปกตินะครับ ซึ่งมันดีมากนะ สามารถเอาไป cast เกมได้นะครับ ก็พอร์ตตรงนี้หรือว่าใครจะเอาเป็น Input แบบเป็น USB เลยก็ได้นะ เสียบด้านหลังก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็มี Input เหมือนกันนะแล้วก็มีตัว Dolby Audio มาให้ด้วยนะครับ ถอดรหัส Player ของเราเนี่ยมันรองรับตัว Dolby Audio นะแล้วก็ปุ่มที่มีให้กดเนี่ยนะครับ มันจะมี 3 ปุ่มเนาะ ขวาสุดเนี่ยมันจะเป็นให้สลับนะครับ ระหว่างตัว Headphone กับ Speaker นะ ถ้าใครจะใช้ Headphone ก็กดนะครับ ก็จะเสียงก็จะมาที่ Headphone เนาะ กดอีกทีนึงก็เสียงก็จะไปที่ Speaker นะครับผม อีกอันหนึ่งก็คือโหมดนะครับ โหมดเนี่ยตอนที่ test ในลุงแมวไม่ได้ใช้เพราะว่าลุงแมวเสียบกับตัว Play 5 นะ แต่เข้าใจว่ามันสามารถแบบ bypass เสียงไปได้เลยนะครับ ใครไม่อยากจะให้มันต้องมาผ่านปรับแต่งหรืออะไรเงี้ย ก็น่าจะกดตรงโหมดตรงนี้ได้นะ แล้วก็อีกอันนึงตัวด้านซ้ายนะครับ อันนี้เป็นทีเด็ดเลยนะ มีอยู่ 3 อันนะครับ ก็คือเปิด bypass มาเลยใช่ไหม แล้วก็อันที่2เนี่ยเป็น SBX นะครับ ซึ่ง SBX เนี่ยก็เป็นตัว Surround ของเขานะใช้ว่าเป็นการจำลองเสียง Surround นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็คือการเปิดเป็น Scout Mode นะ ถ้าลุงแมวเข้าใจไม่ผิดนะ เป็นสีน้ำเงินเป็น Scout Mode ดันขึ้นมานะครับ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าใครติดตามช่องลุงแมวเนี่ย จะรู้ว่าลุงแมวปกติต่อให้เป็นหูฟังนะ ถ้าเอามาเล่นกับตัว PlayStation 5 ซึ่งมันมี 3D Audio อยู่แล้วอะลุงแมวจะไม่ เปิด 3D Audio นะ คือจะปิด 3D Audio ของ PlayStation 5 นะครับ ถ้าเกิดจะทำจำลองเสียงอะก็ใช้เปิดจำลองเสียงของหูฟังเอานะ หรือไม่งั้นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเปิดเลยด้วยซ้ำเพราะว่าลุงแมวรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปนะครับ ก็ ปิดทั้งหมดนะ แล้วก็แค่ฟังเป็นสเตอริโอเนี่ย ก็ดีมากเพียงพอแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับตัวนี้นะ เปลี่ยนไปพอสมควรนะครับ เพราะว่าต่อให้เปิดตัว 3D Audio แล้วนะ แล้วก็มาเปิดตัวโหมดที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ ที่เป็น SBX หรือว่าเป็นตัว Scout Mode เนี่ย ลุงแมวว่า โอ้ มันไม่กวน คือมันไม่เยอะนะครับ เสียงมันไม่เยอะเกิน แล้วก็ทิศทางอะไรมันชัดเจนมาก มันเป็น Gaming DAC นะ ซึ่งเด็ดนะ เด็ดนะครับ มันไม่ได้ให้แค่ความรู้สึกของตัวทิศทางอะไรแบบเหมือนแบบถูกขยายขึ้นมาอะไรแบบนั้นนะ แต่ว่าลุงแมวว่ามันให้ความรู้สึกของเสียงที่มันแบบ จะเรียกว่าสดไหมอ่ะ คือมันมาเต็มอ่ะ เสียงมันมาเต็มเนาะ เสียงมันแน่น เสียงมันแบบ โอ้ ต้องลองครับ มันของดีของดีนะ แล้วก็ระหว่างที่ลอง test เนี่ยลุงแมวก็ลองสลับไปสลับมานะ ที่ลุงแมวชอบที่สุดเนี่ยก็คือไอตัวสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ SBX เนี่ยนะ ที่เป็น Scout Mode เนี่ยนะครับ ลุงแมวว่าเด็ดสุดละ ก็แต่อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ ไปกดเล่นกันได้นะครับ ก็มันกดไม่ยากนะ กดกึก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 นะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะ ลองกันได้นะ เอ้ย มันทำให้ลุงแมวรู้สึกว่า มันเด็ดจริง มันเด็ดจริงนะครับ แล้วไม่เท่านั้นนะ ถ้าเกิดสมมติท่านผู้ชมเอาไปต่อกับตัว PC นะครับ ก็จะสามารถเปิดพวกโหมดต่างๆได้อีกนะ ซึ่งมันจะอยู่ใน Creative App นะครับ ถ้าหลายๆคนเนี่ยไม่มี Sound Card นะ ไอตัวนี้ก็อาจจะช่วยได้นะครับ แล้วก็ลุงแมวก็ลองเอาเสียบตัวไมโครโฟนดูนะ แล้วก็ลองเล่นดูนะครับ ก็เสียงก็เป็นอย่างที่เห็น
มาโอ้ นี่ ขอสักนิด ขออีกนิด ขออีกหน่อย ขออีกนิด เราจะตายแล้ว ถอยก่อน มันเล่นยังไงนะ มันเติมยังไง มันเติมยายังไง ยามีไหม ยาไม่มีแล้ว ยาไม่มีแล้ว เดี๋ยวนะ เราลองวิ่งไป จะตายแล้ว
Output เนี่ยนะครับ ถ้าตัว Output เนี่ยมันสามารถมี USB-C เป็น Output ได้ด้วยเนอะ มันจะเจ๋งแค่ไหน อันนี้ลุงแมวหมายถึงแบบ ถ้าเกิดสมมติมี USB-C ที่เป็น Output อะ เราจะสามารถเสียบพวกหูฟังไร้สายอะกับตัวนี้ได้นะ มันก็น่าจะแบบไปมากขึ้นหรือเปล่านะ หรือว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้ามันมีตัวบลูทูธในตัวนะครับ เสียบปุ๊บแล้วแบบส่งสัญญาณไร้สายไปที่หูฟังได้ด้วยเนี่ย โอ้ ก็จะเด็ดนะ แต่ก็คิดไปเฉยนะว่าถ้าเกิดได้ฟีเจอร์ตรงนั้นมาอีกนิดนึงเนี่ย มันจะครบเลยนะครับ แต่ว่าในภาพรวมนะ ประทับใจนะครับ ประทับใจกับเสียงคือมันเด็ดกว่าที่คิดไว้นะครับ โอ้ ก็ถ้าใครกำลังตามหาการอัปเกรดนะ หรือว่าการให้ประสบการณ์เต็มนะครับ ของตัวเสียงนะ จากหูฟังเดิมๆของเราเลยก็ได้นะครับ ที่เป็นรุ่นประหยัดเนี่ย ลองเติมตัวนี้เข้าไปนะ โอ้ เด็ด เด็ด พูดเลย พูดเลยนะครับ นี่มันของดีนะ ก็อยากให้ได้ลองกัน ย้ำว่าอันนี้ Creative ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ เขาส่งมาให้ทำคอนเทนต์เฉยๆนะ แต่ว่าประทับใจนะครับ ก็เลยเอามาป้ายยากัน โอเค ใครเคยใช้แล้วนะครับ Sound Blaster G8 นะ เป็นยังไงบ้างนะ ก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ แบ่งปันความคิดเห็นประสบการณ์เข้ามาได้นะ ก็ลุงแมวว่าเนี่ยเป็นหนึ่งใน gadget ที่เซอร์ไพรส์ลุงแมวในช่วงต้นปีเลยนะครับผม โอเค ลุงแมวขอลาไปแล้วนะ เจอใหม่วันถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่าน สวัสดีครับผม